นี่ค่ะ ผัดกะเพราไก่ได้แล้วค่ะ
อะไรเนี่ย ฉันสั่งกะเพราไก่ทำไมได้กะเพราผัก
อะไร ฉันก็ทำผัดกะเพราไก่ให้เธอ ไม่เชื่อใช่ไหมนี่ นี่ดู ไก่เนี่ยเห็นไหม
แต่นี่มันวิญญาณไก่ชัด
เฮ้ย ดูนี่ดิพ่อ ทำไมกะเพรา มันไม่มีไก่เลยอะพ่อ มีแต่ผักอะ
ไหนลูก เฮ้ย จริงด้วย แสดงว่าร้านนั้นมันหลอกเราชัดๆเนี่ย
อ้าวพ่อ มาทำอะไรที่นี่อะ
พ่อจะมาเอาเงินค่าข้าวกล่องคืนจากแม่ค้าขี้โกงคนนี้
เฮ้ย นี่อย่าบอกนะว่าพ่อซื้อข้าวจากร้านนี้เหรอ
ใช่ อย่าบอกนะว่า ลูกมาซื้อข้าวร้านนี้
ใช่ครับพ่อ แล้วทำไมพ่อบอกผมอ่ะ
ก็พ่อลืมไงลูก
เป็นแม่ค้าแต่ไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตัวเองจำคำผมไว้นะ ต่อไปอ่ะเจ๊งแน่
ออกไปเถอะ
เราไปกันเถอะพ่อ ไปหาร้านอื่นกินดีกว่า
ๆ แม่ค้าจ้าเอากะเพราไก่จานหนึ่งจ้า
ได้จ้า เอาไข่ดาวด้วยไหม
ไม่เอาจ้า
โอเค รอก่อนนะจ๊ะโอ๊ยไก่ก็มีอยู่แค่นิดเดียวเอง จะพอขายไหมเนี่ย ไม่เป็นไร แต่ผักมีอยู่นี่ ถั่วก็มีแครอทกะหล่ำข้าวโพด อ่ะ ใส่ผักนี่แหละลงไป ร้านอื่นเขาก็ทำกันแบบนี้แหละ นี่ค่ะ ผัดกะเพราไก่ได้แล้วค่ะ
อะไรเนี่ย ฉันสั่งกะเพราไก่ทำไมได้กะเพราผัก
อะไร ฉันก็ทำผัดกะเพราไก่ให้เธอ ไม่เชื่อใช่ไหมนี่ นี่ดู ไก่เนี่ยเห็นไหม
แต่นี่มันวิญญาณไก่ชัด
นี่เธอ ฉันอะจะช่วยเธอนะ ใช่ไหมว่าเธออ้วนอะฉันก็เลยใส่ผักให้เยอะๆไง นี่ ผักบรอกโคลี่อะไรเงี้ยรักษาสุขภาพกินกินซะบ้างเถอะ
ๆ นี่เธอยังเอาเปรียบลูกค้าไม่พอ ยังมาบูลลี่หุ่นฉันอีกนะ เจ้าไง
แล้วเธอจะพูดมากทำไม เธอสั่งฉันก็ทำให้กิน เนี่ยก็กินไปสิ พูดมากอยู่ได้ เฮ้ย
ใครจะกินก็กิน ฉันไม่กิน
เฮ้ยเธอ นี่กลับมาก่อนเลยนะ คิดจะไม่จ่ายเงินเหรอแบบนี้โกงนี่นะ กลับมาก่อนเลย โอ้ยเธอนี่ไม่ใช่ไม่ได้จริงๆเลยอะเออ ดี ไม่กินก็ดี คนเขาอุตสาห์หวังดีใส่ผักให้ไม่กินอีก หืมหน้าหมันไส้จริงๆเลยลูกค้าคนเนี้ยเฮ้ย
ไปไหนนะหนูโมโหใครขนาดนั้นเชียว
อ๋อ พอดีมีลูกค้าคนเมื่อกี้อะค่ะ เขามาสั่งข้าวผัดกะเพราแต่เขาไม่กิน แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไร เดินหนีไปซะงั้น
คนแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ น่าสงสารแม่ค้าจัง
จริงค่ะลุงอ่ะลุงจ๊ะ แล้ววันนี้ลุงจะเอาอะไรเหรอจ๊ะ
วันนี้ลุงจะเอาข้าวกล่องนะ
ได้จ้ะ แล้วเออเอาเป็นอะไรดีจ๊ะ
เอาข้าวกะเพราไก่สี่กล่อง
ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวลุงไปนั่งรอก่อนก็ได้นะจ๊ะ
ครับครับ
หืมลุงคนนี้เหมาสี่กล่องเลย จัดไป เฮ้ย ไก่ได้แค่นี้เองเหรอโอ้ยทีนี้ก็จะหมดแล้ว เดี๋ยวให้เหลือเจ้าอื่นบ้าง ใส่ผักเพิ่มแล้วกัน ใส่แครอทด้วยนิดนึงจะได้ดูเยอะๆอ่ะถั่วอืมอืมอืมนี่จ้ะลุงข้าวสี่กล่องได้แล้วจ้ะ
โอ้โหเร็วมากเลย ทั้งหมดกี่บาทครับ
อืมทั้งหมดสองร้อยจ้า ขอบคุณมากจ้า นี่จ้า ขอบคุณนะจ๊ะลุง โอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะ
ครับผมครับแต่ท่านลูกมากินข้าวเร็วพ่อซื้อกระเป๋าไก่มาให้
โอเคครับ โอ้โหโหพ่อกำลังหิวพอดีเลย
เอาเลยลูก
เฮ้ย ดูนี่ดิพ่อ ทำไมกะเพรา มันไม่มีไก่เลยอะพ่อ มีแต่ผักอะ
ไหนลูก เฮ้ย จริงด้วย แสดงว่าร้านนั้นมันหลอกเราชัดๆเนี่ย
โอ้โหพ่อก็ซื้อมาเยอะซะด้วยอะ
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวพ่อไปจัดการเอง
โหพ่อ งั้นผมขอไปกินข้าวข้างนอกก่อนนะครับ ผมหิวมากเลยอะ
ได้เลยลูก
โอเคครับ
ไป
แถวนี้มีร้านอาหารตามสั่งตรงไหนไหมวะ เฮ้ย อยู่ร้านนี้ว่ะ แม่ค้าครับ เอากะเพราไก่จานหนึ่งครับ
ได้ค่ะ ไปนั่งก่อนเลยนะ
โอเคครับ
ฮะแม่ค้าคนนั้นมันโกงเรา เดี๋ยวเราต้องไปเอาเงินคืน
ได้แล้วจ้าผัดกะเพราไก่
แม่ค้าทำไมกะเพรามันมีไก่น้อยจังอะครับ มีแต่ผักเลยอะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้อะเขากินกันแบบนี้แหละ ร้านไหนๆเขาก็ใส่ผักกัน
แต่ร้านอื่นอะเขาใส่แค่ถั่วฝักยาวนิดเดียว แต่เนี่ยเอาผักใส่มาหมดเลย เนี่ย จนจะไม่ใช่กะเพราแล้ว มันจะเป็นแบบ
เฮ้ย
ผัดผักซะแล้วอะ
กินกินเข้าไปเลย
นี่แม่ค้า
อ้าวพ่อมาทำอะไรที่นี่อะ
พ่อจะมาเอาเงินค่าข้าวกล่องคืน จากแม่ค้าขี้โกงคนนี้
เฮ้ย นี่อย่าบอกนะว่าพ่อซื้อข้าวจากร้านนี้เหรอ
ใช่ อย่าบอกนะว่า ลูกมาซื้อข้าวร้านนี้
ใช่ครับพ่อ แล้วทำไมพ่อบอกผมอ่ะ
ก็พ่อลืมไงลูก
โอ้โหโคตรซวยเลย พ่อครับ เดี๋ยวผมอะจะช่วยทวงเงินจากแม่ค้าคนนี้ให้เอง นี่ ไอ้แม่ค้าขี้โกง เอาเงินพ่อฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
ฉันไม่คืน และฉันก็ไม่ได้ขี้โกงด้วย เข้ามาสั่งข้าวกล่อง ฉันก็ทำให้ แล้วจะมาเอาเงินคืนทำไม
อ้าว ดูสภาพสิ มีแต่ผักไม่มีไก่เลย แล้วอย่างนี้กินข้าวไม่ได้ยังไง
ใช่ แบบนี้แหละเขาเรียกว่าขี้โกง
โอ๊ยทำไมต้องมาเจอแต่ลูกค้าแบบนี้ด้วยเนี่ย เรื่องมาก ถ้าไม่กินก็ไม่ต้องกิน ออกไป ฉันจะได้ขายของต่อ
ไม่ยอมคืนเงิน ทั้งๆที่ขายของไม่ตรงปกเนี่ยเขาเรียกว่าขี้โกงหลอกขายคนชัด
หยุดพูดได้แล้ว แล้วก็ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะขายของต่อ เสียเวลาทำมาหากิน
ๆ ขายไปเลย ถ้าคนอื่นได้มากินครั้งแรกนะ คอยดู ครั้งต่อไปยังไม่มากินอีก มันจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย เป็นแม่ค้า แต่ไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตัวเองจำคำผมไว้นะ ต่อไปอ่ะเจ๊งแน่
ออกไปเถอะ
เราไปกันเถอะพ่อ ไปหาร้านอื่นกินดีกว่า
นี่ออกไป เลยนะ ฉันจะฟ้องตำรวจแน่ ทำร้ายร่างกายกันชัดๆเลยอ่ะแน่หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันจะฟ้องตำรวจ เฮ้ย